คุณกำลังฟังรายการคลื่นเสียงหลากสีมอบสาระดีมีเพลงเพราะกับสวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
ช่วงรอบรั้วทั่วไทย
ในช่วงของรอบรั้วทั่วไทยนะคะวันนี้มะเหมี่ยวก็มีเรื่องราวมาฝากกันค่ะถึงเรื่องของกระแสข่าวปลอมนะคะซึ่งทางด้านของนายกรัฐมนตรีค่ะก็เป็นห่วงการสร้างข่าวปลอมค่ะโดยเฉพาะข่าวปลอมเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละค่ะที่ก็ทำให้เกิดความสับสนให้แก่พี่น้องประชาชนนะคะซึ่งก็เตือนว่าอย่าไปหลงเชื่อแล้วก็ถ้าเกิดว่าเจอก็สามารถที่จะแจ้งเบาะแสได้ด้วยนะคะนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือเรียกย่อว่า ดี อี เอส นะคะเขามีการเฝ้าติดตามมีการมอนิเตอร์แล้วก็มีการรับแจ้งข่าวปลอมนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยทางด้านของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็มีข้อความเข้าไปเนี่ยนะคะเยอะมากนะคะ สิบเอ็ดล้านห้าแสนสี่หมื่นหกร้อยสิบเจ็ด ข้อความซึ่งในจำนวนนี้เป็นข้อความที่เกี่ยวกับโควิด ยี่สิบเอ็ด เรื่องนะคะโดยนายกรัฐมนตรีได้มีความห่วงใยประชาชนโดยเฉพาะในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ทุกคนก็ได้รับความเดือดร้อนกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ยังมีคนบางกลุ่มค่ะนะที่ยังพยายามที่จะสร้างความปั่นป่วนนะคะสร้างความสับสนสร้างกระแสข่าวปลอมรายวันขึ้นมาอีกนะคะโดยที่จะสร้างความเข้าใจผิดในประเด็นต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของข่าวปลอมโควิด สิบเก้า ที่ยอดรับเรื่องสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องชัดเจนนะคะก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนเมื่อได้รับข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียนะอย่าเพิ่งไปเชื่อทันทีทันใดนะคะควรที่จะเอ๊ะสักนิดนึงนะคะควรที่จะเอะใจชั่งใจกันนิดนึงแล้วก็ตรวจสอบให้รอบด้านโดยเราสามารถเลือกเชื่อหรือว่าเลือกแชร์นะคะหรือแจ้งข้อมูลไปได้ที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเพื่อที่จะช่วยประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบแล้วก็ยืนยันข้อเท็จจริงต่อไปได้นั่นเองค่ะ ของจังหวัดตรังเราก็เคยเจอเหมือนกันนะคะที่เพจสวทตรังไลน์เนี่ยก็เคยเจอเหมือนกันมีคนสอบถามเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะว่าข่าวนี้นี่นี่เป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะคะเราก็มีการดำเนินการต่อโดยการส่งไปยังเพจข่าวจริงประเทศไทยนะคะอันนี้ก็จะช่วยตรวจสอบให้ได้อีกทางหนึ่งนั่นเองค่ะหรือจะแจ้งไปได้ที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะคะเพื่อที่จะช่วยตรวจสอบกันอีกทีนึงซึ่งพี่น้องประชาชนนะคะสามารถที่จะติดตามแล้วก็แจ้งเบาะแสข่าวปลอมนะคะผ่านทางช่องทางต่างๆของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง ไลน์ใช้แอดนะคะ แอท anti fake news center นะคะหรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอนตี้เฟคนิวส์เซ็นเตอร์ ดอท คอม ช่องทาง Twitter ก็เข้าไปได้ที่ ทวิตเตอร์ ดอท คอม เอ เอฟ เอ็น ซี Thailand นะคะแล้วก็ช่องทางโทรศัพท์สายด่วน หนึ่ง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  ต่อ แปดเจ็ด ได้นะคะเป็นช่องทางสายด่วน จี ซี ซี นั่นเองค่ะในการที่จะแจ้งเรื่องของข่าวปลอมนะคะโทรเข้าไปได้ที่ หนึ่ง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  ต่อ แปดเจ็ด ได้นะคะนี่ก็เป็นช่องทางที่เราสามารถจะแจ้งเบาะแสได้นะคะแจ้งการตรวจสอบได้ว่าข่าวที่เราได้รับมาเนี้ยเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะคะถ้าเกิดว่าเป็นข่าวจริงก็สามารถที่จะแชร์กระจายข่าวนั้นไปได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นข่าวปลอมค่ะเราจะได้ไม่หลงเชื่อไม่หลงกลนะคะแล้วเราจะได้ไม่ต้องแชร์ข้อมูลผิดๆออกไปนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะคะ